อยหนึ่งเพราะว่า
เราก็สั่งมันเหมือนกันนะจะได้กินแบบ
เราชอบแบบนี้ มันเร็วไง
ง่ายทำ
ง่ายๆ
ง่ายแล้วไวที่สุด
ง่ายเนาะ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้ข้าวที่สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่ สวยอะ สวยมาก
ตรงนู้นป่ะที่เรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ PFC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่ๆหลังจากที่เรา เข้าป่าออกมา วันนี้เราก็มาเจอกับน้องอ่อมแอมนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่
FC ของพี่แสงเดือนด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ ไปเจอ
กลุ่มของ
<laughs> ใช่
พี่เฟด
แล้วเราก็มาที่นี่น้ำตก เอ้ย จุดชมวิวห้วยคอกหมูนั่นเองพี่ๆ
จุดชมวิว
ซึ่งวันนี้ก็ อากาศดีมากแล้วก็คนค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ว่าจะมากับน้องออมแอม
กินข้าวหรือว่าจะมากินข้าวกันนะพี่ๆแต่ว่าคนเยอะเห็นว่าข้าวยังไม่สุก
มา ใช่ แล้วเราเดินขึ้นมาจากข้างล่างนะ ค่อนข้างที่จะ
ไกลพอสมควรเลยแหละ
ไกลพอใช่
แต่เราแบบอยากแวะมาดูชมวิวเนาะแล้วก็มากินข้าวด้วยก็เลยถือโอกาสมาด้วยกันด้วยมาถ่ายคลิปด้วยกันคู่กันด้วยเนาะพี่
ใช่ แต่ตอนนี้พี่แฝดไม่รู้ว่าเขาเดินไปไหนแล้วพี่ๆเขาก็มากับน้องกิจ
ๆ
พี่แฝดเล็กแฝดใหญ่แล้วก็น้องต้นไม้เนาะ
ใช่
นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวแล้วพี่ๆนี่
อากาศดีมากๆ
บรรยากาศดีมากใช่เย็นมาก แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะฝั่งนู้นน่ะวิวสวยเหมือนกัน คือมันจะเห็นทางที่เราไป หมู่บ้านพม่าวันนั้นน่ะ
อ๋อแต่ว่าภูเขาตรงนู้นอ่ะมันคล้ายๆกับทางที่เราไปเนาะแต่จ่ริงๆแล้วเราไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะเราไปข้างล่างนี่เหรอที่เราไป
มองข้ามไปเห็นอยู่ ใช ใช่ข้างล่างเลย
อ๋อนู่นไงนู่นไงค่ะที่เราถ่ายรูป
สวยมาก
ไปเดี๋ยวเราไปอีกที่กันดีกว่า
ไป เราไปฝั่งนู้นกัน
ตชดใช่ไหมคือ
ใช่ตชด.ควบคุมดูแล
ไม่รู้ว่าพี่แฝดเขาจะไปเดินขึ้นมาหรือเปล่านะน่าจะ
เขาน่าจะแวะถ่ายรูปอยู่บังเอิญมากเลยเนาะ
บังเอิญที่เจอพี่แฝด่
ใช
คือเราไม่ได้พี่อ๋อมไม่ได้มากับพี่แฝดเลยอะพี่แฝดเล็กบอกว่าจะมาพม่านี่แหละก็เลยคิดว่าไม่คิดว่าจะมาทางเดียวกัน แต่ดีนะมีห้องน้ำให้ด้วยเนาะแบบ
ใช่
นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ไม่เสียเวลา
อากาศดีมากลม โคตรดี เมื่อกี้เดินขึ้นมาร้อนเนาะพอเดินถึงเนี่ยโอ้โห
แต่ เราเดินขึ้นมาแดดจ้า
ใช่
โอ้ เป็นปลาไข่นะ
เดี๋ยวไปดูว่ามันจะสวยแค่ไหนกัน
เพราะเราก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะ
ใช่
ร้านข้าวคนเยอะ
ว่าจะมากินนี่แหละแต่ว่าคิวเยอะ
เยอะ
ก็เลยขอเดินชมวิวก่อน
อืม เห็น
อันนี้ก็เป็น อยู่ในการดูแลของพี่ๆตชด
เพราะฉะนั้นแล้วก็ปลอดภัยเนาะป่าเขตที่นี่ก็ปลอดภัย
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้มีการรบกันกับพม่า
ใช
ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร
่
เราก็ไม่ได้ดู
อันนี้ก็เป็น เขตของ คนไทย พม่าก็น่าจะเข้ายากอยู่เหมือนกัน
อันนี้คือ เป็นเขตชายแดนพม่าแสดงว่าถ้าพม่ามาเนี่ยสามารถข้ามมาฝั่งนี้ได้ไหมหรือว่าต้องมีอะไร
ใช่ ได้แต่เขาน่าจะตรวจสอบอยู่นะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะเนาะ
อืมแต่ถ้าเราจะไปชายแดนพม่าเหมือนวันนั้นน่ะเราก็ต้องมีบัตรประชาชนมาให้เขาก่อน
มีบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยนะ
ใช่ เออ
อืม
ถ้าเรา
เขาจะได้ดู
ไปเราไม่กลับอย่างเงี้ยเขาก็จะออกไปตามหา
จะได้ตาม
อืม อากาศดีมาก
เห็นไหม
เย็นวันนี้ก็จะมี
เดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องหน้าให้พี่
นักท่องเที่ยวเยอะนิดนึง ว้าวลมมาแล้ว
3 2 1
ว้าวเจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้เห็นแต่ในช่องของพวกพี่แฟนแล้วก็พี่เป็นเดือนและที่มากับวันนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ใช่มากับพวกน้องเบสเจนชัย
เออยังไม่เคยมา อ๋อน้องเบส มีช่องอื่นๆมาด้วยนะพี่
อืมนี่
มาถ่ายกันหลายช่องแล้ว
วันนั้นลมแรงมาก
อืม
เหมือนจะมีพายุด้วยแหละวันนั้น
โอ้ วันนี้ก็น่าจะพายุ
โอ้ย สวยมาก
มัน
ลมอุ้ยคนเยอะมากเลยอ่ะ
มีหมอก เสียดายที่มา
วันนั้นมาไม่มีใคร โอ้โห
ว่ามาแล้วจะไม่มีคนนะแต่ว่าคน ก็แค่เยอะ
นี่ โคตรสวยอ่ะ สวยมาก
ตรงนู้นป่ะที่เราไป
อืม
ถ่ายรูปอ่ะนู่นนะพี่ มุมที่มันไม่มีหญ้าใช่ป่ะ หรือว่าอีกทางวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราลงไปข้างล่างนี่แหละ
ไม่ใช่ มาทางเนี้ยเออ ทางนั้นแหละ น่าจะใช่ นู่นหมู่บ้านพม่าที่เราไป
อืม โอ้
อุ้ยตรงนี้ก็มีทาง
ว้าวลมโอ้โห เหมือนจะมีฝนเลยฝั่งนู้นน่ะหรอ
กลัวจะปิว
ลมแรงมากนี่ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะปลิว นี่ชมวิวกัน ลมแรงมากจะปลิวอยู่แล้ว
จะตก
ฝั่งนู้นน่ะตกแล้ว
ทุกคนแล้วคิดดูเนี่ยพวกเราอะเดินขึ้นมานะ
ใช
พวกเราเดิน่นะคนอื่นเขาไอ้นี่มาไหม
เขาเอารถมาใช่รถวิบาก
เขารถมา แต่เราพวกเราคือเรามาเดินป่ากันอยู่แล้วไงเราก็ทะลุมานี่เลยเราก็จะรู้จักทาง
ใช่ ต้องมาช่วงหน้าออกหน้าฝนแบบว่าฝนตกวันนี้แล้วพรุ่งเนี้ยต้องมาแบบเนี้ย มันจะมีทะเลหมอก
เอาไว้โอกาสหน้าละกันมาแต่เช้าเนาะ
อืม
มาแต่เช้า
สวยมาก
แต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบเขตเราเหรอหรือว่า
ใช่
แล้วก็ถ้า เขตนี้ไปเขต
ใช่น่าจะแบบข้ามไปฝั่งพม่าแล้วแหละ แต่ก็มีชาวบ้านเขาไปทำไร่ทำสวนที่เราไปเจอหมู่บ้านวันนั้นเนาะก็มีแต่คนในหมู่บ้านเนี่ยแหละไป
แล้วแถบที่เราไปนี่ก็คือเป็นเขตพม่าแต่ว่าก็เป็นคนไทยไปอยู่อาศัย
เออ
ใช่ไหม บางทีเราก็ข้อมูลก็ได้มาไม่ค่อยตรงกันเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ข้อมูล
ใช่ อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนเขตของคนไทยอ่ะ
เขต ใช่มันน่าจะมีแบบแดนแบบกั้น
อืม
แบ่งเขตชัดเจนแต่ทีนี้มันเป็นป่าทุกคนเขาก็จะมีเป็นแบบอะไร
แล้วมันมีอีกที่หนึ่งที่เป็นตะโกปิดทองอะ
ตะโกปิดทอง
ตะโกปิดทองหรือปิ่นทองไม่รู้นั่นแหละมันจะเป็นในนี่เหมือนกันตชดแล้วก็มันจะมีโรงเรียนตชดอยู่ข้างบนเคยขึ้นไปสูงมากมันจะอยู่ฝั่งตะโกล่างอะฝั่งนู้นน่ะ เออ เคยขึ้นไปเหมือนกัน มีเด็กๆอยู่เรียนอยู่ที่นั่นเยอะอยู่
ไว้เรามีโอกาส
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วอ๋อ
ว่า เช้าเนี่ยเราไปสั่งข้าว
เออ
คนก็มาทุกคนจะโง่กันเนาะ
ใช่ นี่ก็เป็นจุดชมวิวห้วยคอกหมูนั่นเอง โอ้
ลมเย็นมาก
ดีมากใช่ เราไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆนะ นานๆที จะมา มันจะมีอีกที่หนึ่งเขาสวรรค์อ่อมใช่เคยไปอย่าง
เขาสวรรค์ ยังเลยยังไม่เคยไป
ที่นู่นก็สวยเหมือนกัน
อันนี้ก็อยู่ราชบุรีใช่ไหม
ใช่อยู่ฝั่งบ้านพี่อะฝั่งนู้นน่ะ
อยู่อี กหมู่บ้านหนึ่งนั่นเอง
อืม
คนเดี๋ยวไว้มีโอกาสดีกว่าไปถ่ายพี่ FC ดูนะแต่คิดว่าพี่ FC เนี่ยน่าจะดูจากช่องอื่นๆมาบ้างแล้วล่ะ
อืม ขึ้นไปสูงอยู่
แต่ถ้าเอาบรรยากาศเราไปถ่ายอีกทีหนึ่ง
วันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะเด็กๆก็
วันอาทิตย์คนเยอะ
เยอะอยู่
นี่หรือว่าวันนี้ก็ relax
เสาร์อาทิตย์
พีก็ relax
อืมเสาร์อาทิตย์เยอะแต่ว่าวันธรรมดาวันนั้นขึ้นมาไม่มีใคร
ฝากพี่ FC ก็ ก่อนอื่นก็ฝากพี่ FC นะเข้าไปกดติดตามหน้าช่องของพวกเราได้นะที่พี่แสงเดือนมีช่องในแอปดำอยู่เนาะ
ใช่
ไม่แน่ใจว่าพี่ FC เนี่ยจะเล่นกันหรือเปล่าในแอป TikTok เนาะ
อืม
ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนที่พวกเราใส่เข้าเดินป่าไม่ว่าจะเป็นกางเกงรองเท้าเสื้อผ้าเนี่ยแนะนำเลยกดเข้าไป ของช่องของออมเนี่ยชื่อว่าช่องออมรีวิวของพี่แสงเดือนชื่อ
แสงช็อป
แสงช็อป
ใช่
แสงเป็นตัว
ภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาไทย
ภาษาไทยแล้วก็ช็อปเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่
เข้าไป เลือกซื้อกันได้เนาะ
ใครสนใจอะไรก็ไปกดได้
ใครสนใจใช่มีรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นหมวกเนาะ
กระเป๋าอะไรอย่างนี้
กระเป๋า มีครบที่ไปเลือกชมกันได้ อุดหนุนพวกเราได้นะเพื่อเป็นรายได้เสริมนั่นเองนอกจากการทำ YouTube
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่แฝดเขายังจะอยู่ไหม
จะดู
ถ้าเขาอยู่เราก็จะ
ขอกลับ
ขอกลับด้วยนะ <laughs> อาศัยเขาใช่
เราเดินไม่ไหวแล้ว ทุกคนก็จะเห็นพวกเราถ่ายกับพี่แฝดกันบ่อยๆเนาะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย คือ ช่องของพวกเราเนี่ยเติบโตมาจากคนสนับสนุนให้พวกเราทำคลิปเนาะ
ใช่อาศัยเขา
เราก็จะมีรายได้
เป็นผู้อาศัย
เราก็จะมีรายได้ เพราะช่องพี่แฝดด้วยเพราะว่า
ใช่ เขาว่าสนับสนุน
ใช่เขา support พวกเราด้วยนะแบบลองถ่ายอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บอกอะไรที่พวกเราไม่รู้เนาะเดินป่าเนาะ
คอยแนะนำใช่ อืม
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะพี่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าพวกเราแบบเกาะผู้ชายเยอะ <laughs> เพราะว่าพวกเราก็พยายาม
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
ทำเองฝึกทำ เป็น เรียกว่าอะไรแบบ
เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เป็นมิตรภาพเนาะ
แต่ไม่เป็นไรใครจะคิดยังไงก็
ไม่เป็นไร
แล้วแต่คิดได้อยู่แล้ว
แต่ว่า ยังไงพวกเราก็ หาเงินกัน
ใช่
เราทำที่หาเงิน ก็ อนาคตค่อยว่ากันเนาะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยแต่ว่าออมกับพี่เอ็นเนี่ยก็เป็นแฟนกันแล้วนะทุกคนถามว่า
อืม อ่า พี่ออมกับ
เราก็ไปไปมามาเนาะ
เขาก็ชัดเจนใช่
ไปไปมาส่วน ของพี่แสงเดือนเนี่ยทุกคนก็ต้องรอดูนะอนาคต
ลุ้น <laughs> อนาคตไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่เหมือนกันนะนี่ก็อย่างที่ FC เนี่ยเชียร์มาเนาะ ก็เห็นคอมเมนต์ในช่องของออมด้วยว่า ให้ บอกแฟนใหญ่ไปจีบแสงเดือนสิเนาะ
อ่า
ก็ ให้เป็นเรื่องของนะ
ให้พี่แฝดทำใจแป๊บนึง
ให้พี่แฝดทำใจแป๊บนึงนะ
แจกดวงฤดี
ทุกคนต้องรอติดตามรอชมใครที่เชียร์นะ
โอเค
อาจจะมีข่าวดีนะ
รถก็เริ่มทยอยกลับก็มา เพิ่งมา
แต่เดินตรงนู้นนี่เขาให้กางเต็นท์ไหม
ให้กางได้ตรงนู้น
อันนี้นี่เป็นตู้อะไร
ตู้บริจาค
ตู้บริจาคติดบล็อกอ๋อเป็นติดบล็อก
สนาม ติด
น่าจะเป็นรายได้ให้กับ กลุ่มของที่ตชดเนาะที่ดูแลที่นี่
อ่า ตอนเนี้ยพวกพี่แฝดเขาอยู่ไหนกัน
ดูว่าเขาลงไปแล้วหรือเปล่า ถ้าเขาลงไปแล้วนี่ทุกคนเราน่าจะต้อ
เดินลงไป อ๋อนี่อยู่นี่
งเกาะนักท่องเที่ยวกลับนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
บางทีเยอะนะเราจะบางทีเราก็ถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่แน่นอนเดี๋ยวเผื่อมันลิขสิทธิ์
ใช่ใช่จะติดเขา
รู้ได้ไง
กูเดาไง
นี่ทุกคน
แต่มันญี่ปุ่นอีกคนนึง
สวัสดีค่ะ
รอข้าวอยู่สวัสดีครับ
มากับน้องต้นไม้
นี่เจออืม
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ อ๋อเราไม่รู้เนี่ยตรงนี้แล้วแต่งตัวแล้วรอมาโอ้โหเสียดาย
ใช่ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เมื่อกี้เดินขึ้นไปข้างบนไปดูวิว
แล้ว ใส่
ตอนนี้ฝนมาแล้วเจอป่ะ
อ่า จะ
ด้านหลังตอนนี้จะฝนมาเป็นคลื่นเลยแล้วตอนนี้เรารอข้าวสุกข้าวของร้านค้ายังไม่สุกนะตอนนี้
เดี๋ยวนี้ใส่ชุดเขียว
สั่งแล้วใช่ไหมพี่สั่งแล้วใช่ไหม
ยังไม่สั่งแต่เขาว่ารอเข้า15
ยังไม่ได้
นาทีเข้าไปสั่งเดี๋ยวเขาจะลืมออเดอร์
อ๋อ
ซึ่งอย่างที่บอกครับ
มันเยอะอยู่
ร้านค้ามีกลุ่มวิบากที่เขามาขับวิบากนะก็เป็นเส้นทางที่ไว้ท่องเที่ยวไว้ให้คนท่องเที่ยวมาสัญจรมาแล้วก็
อืม
อะไรน้องต้นไม้
เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งที่
น้องต้นไม้เป็นอะไร
สำคัญจุดหนึ่งนะเป็นจุดที่
อ๋อญี่ปุ่นนี้สวย
คนรู้จักกันเยอะมาก
อ่า
ถ้าบอกชื่อไว้ทุกคนรู้จักแหละ
วันนี้ทำไมถึงพาน้องต้นไม้มา
จุดชมวิวห้วยคอกหมู
อ๋อ
จะ
มา
จุดชมวิว
มีป้ายบอกสุดเขตแดนสยามไทยเมียนมานะ
โรงเรียน เห็นว่าที่บ้านมี
เออ
บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นจุดที่เราสามารถข้ามไปพม่าเลยเป็นชุมชนเล็กๆซึ่งผมก็เพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
น้อง แล้วนี่ด้ายแดงที่น้อง ใส่แล้วน้อง
อืม
ไปพม่ากลับมา
ไว้ด้ายแดง
อืม
ไปเที่ยวหาญาติๆไม่ใช่ญาติหรอกเป็นคนรู้จัก
อันนี้คืออะไรใครคือใครน้องต้นไม้
อ่า
แล้วก็เป็นสำนักสงฆ์ข้างในนะ
ใครคือใคร
อุดมสมบูรณ์มากบอกเลยโคตรคุ้มที่เข้าไปถึง
ยายคือใครยายคือแม่ของพี่
อืม
น้อง
นี่มากับหลายคนเลยนะคะ
ถูกข้อมูล
อันนี้มาน้องไส้คลี่หรือว่าน้องต้นไม้นะครับ
น้องไซคลี่
อะไรนะภาษาอะไรนะ
นี่ครับ
หลักกะเหรี่ยงหรือว่าน้องไส้คลี่ครับ
ไซคลี่ ไซคลี่
หรือว่าเยอะเอา
แปลว่าน้องต้นไม้
ต้นไม้ <laughs> แปลว่าอะไรนะอย่าเอาคืออะไร
อันนี้พูดเล่นหยอกลองเล่น
อ๋อ
ไส้คลี่เฉยครับไส้คลี่แปลว่าต้นไม้นะ
ไฟคู่
ในฉายาคือน้องต้นไม้
ต้นไม้เน่าครับ
ต้นไม้เน่า
อันนี้เป็นน้องเป็นน้องที่เล่นบอลเก่งสุดในหมู่บ้านนะตอนนี้คือ
เออ
กำลังสร้างชื่อเสียงอยู่นะ
ไว้ก่อนเนาะ
ซึ่งหลายคนรู้จักดีบอกเลยน้องต้นไม้ กองหน้าของทีมบอลเวียคาเดมี่นะซึ่งโค้ชเวลี่ โค้ชเวลี่นะครับจัดให้นะตากล้องมองผ่านเลยกล้อง ชื่อเขาไว้นะชื่อเพจเขาอะ มองผ่านเลน
ผ่านเลนกล้องใครๆก็รู้จัก
มารู้มองผ่านเลนเลนไหนถ่ายมั่วหมดเลย
ไม่ใช่ มองผ่านเลนกล้อง
ตากล้อง
คือตรงไหนที่มีการเล่นบอลนะไม่ค่อยเจอนักกีฬานะที่ถ่ายเจอแต่กองเชียร์งงมาก
ใครๆก็รู้จัก
เขาจ้างมาถ่ายภาพนักกีฬาไปถ่ายภาพคนข้างสนาม
ไปถ่ายพวกสาวๆอยู่ข้างสนามโค้ชเวลี่จัดให้นะ โค้ชของน้องต้นไม้นะครับผม
อ่า
ใช่ไหมครับน้องต้นไม้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามารอกินกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวนั่งพักก่อน
เดี๋ยว มารอกินข้าวมารอกินข้าวเดี๋ยวรอดูว่าข้าวจะเป็นยังไงแล้วก็วันนี้กับข้าวจะสั่งกันเป็นอะไรซึ่งเราคิดเมนูในหัวกันละแต่ว่ารอข้าวสุกเดียวอีก15
เออ <laughs> เออ อืม
นาทีนะ
โอเค
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
หมูป่าผัดเผ็ด
ฮะ
ผัดเผ็ดหมูป่า
หมูป่ะ
ไม่มีครับผมไม่ได้คือต้นไม้ต้นไม้ไม่ได้
ไม่ใช่หรอ
หมูป่าเลี้ยงก็มีหมูป่าเลี้ยงก็มีไม่ได้จะทหารมาจับต้นไม้พวกนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาส่งกลับประเทศไม่เอานะ
นี่นะมันจะพิทหาร
ได้
คือทหารไหมพี่ทหาร
<laughs>
ขอทหารอดทนน้องชอบเล่นมุกนะน้องเล่นมุกเก่งมากนะ
ใช่
โอเค
โอเค เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อน
เรากินข้าวกันข้างในสวยไหมน้องแสงเดือน
สวยมาก วิวดีมาก ลมโคตรดีอ่ะ
แต่
เจอชายกิจยังเมื่อกี้
นักท่องเที่ยวเยอะเนาะ
เจอหน้าชายกิจยัง
เสร็จแล้วครับ
นี่ใส่
ต้องเจอหน่อยชายกิจครับมองกล้องครับนี่
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
ชายกิจเมืองลับแลนะครับ
แต่คิดแห่งเมืองบาดาลนะ
ไม่ใช่เมืองลับแลแล้ว
อ๋อต้องเปลี่ยน
อ๋อ เปลี่ยนแล้ว
เมืองบาดาลเนี่ย
หน้าตาเหมือนกบทูต กบพูด
โอเคเดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนโอเค
หยอกเล่นกันนะทุกคนนะหยอกเล่นกัน นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้ข้าวที่สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้
กะเพราหมูสับ
ที่สั่งไปกะเพราหมูสับเฮ้ยแต่ไข่ดาวด้วยเหรอ
ใช
เอาเหรอ่เพิ่งรู้มีใส่ไข่ดาวด้วย
นี่
ตอนนี้ชายกิจก็ถือมาอีกถ้วยนึงครับอุ้ยถือมา2-3อย่างเลยอะ
ใช้กินที่เถือ
ระวังล่วง ชายกิจมาแล้วครับนี่
น่ากินมาก
โอ้ดูสีสันดิ
นั่งนั่ง
น่า
ไม่รู้
ไม่ได้
จานมันดูน่ากินแล้วเพราะจานมีดอกไม้แบบรอบๆมันดูมีสีสันมากนะทุกคน มา ครั้งนี้เดี๋ยวเรามากินข้าวดีกว่านะเพราะว่าเราอดข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้ว เจอกันพอดีก็ได้กินข้าวด้วยกันเลยนะทุกคนมา เดี๋ยวยังไงจะขอตั้งบรรยากาศให้พี่ FC ได้เห็นแล้วกันว่ากินข้าวอร่อยแค่ไหนแล้วก็บรรยากาศมันดีแค่ไหนทุกคน มาอังมีอังมีทุกคนอังมีอังมี
ยังมีทอง
นี่ทุกคนจัดแจงกันอย่างดีนะโอ้ทุกคนกินข้าวไปมองบรรยากาศข้างหลังดิท้องฟ้าแบบสว่างมากๆเมฆสวยมากๆนะครับผม ว้าว
เออ
อังมีอังมีครับอังมีอังมีอังมี
นี่ กำลังจะเตรียมตัวกินกันนะ
ร้อนนะขอยาว ร้อนมีด้วย
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลยครับกำลังจะปรุงน้ำปลาพริก
นี่
น้ำปลาหนึ่งเพราะว่า
เราก็สั่งมันเหมือนกันนะจะได้กินแบบ
เราชอบแบบนี้ มันเร็ว
กระทะเนี้ยทำ
ง่ายๆ
ง่ายและไวที่สุดทำกระทะเดียวกันเลยจบ
ง่ายนะ
น้องต้นไม้ไม่กินหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งกินกัน
บอกเลย
เขาก็เป็นภรรยาของตชด.แต่เขาขึ้น
ใช่
แม่ค้าเนี่ยเหรอ
มาอยู่นี่ใช่ใช่
เป็นภรรยาชดอ
เขาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะแต่เราเพิ่งได้กิน มาเดี๋ยวเรามานั่งกินกัน
อร่อยนะโอเคอยู่กลางป่ากลางเขาแล้วกินข้าวอย่างนี้ก็โอเคละ
พูดเหมือนไม่อร่อย
อร่อย
<laughs> อร่อย เชิญค่ะเชิญนั่งค่ะต้นไม้
อร่อยมาก
<laughs>
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิว
ไปกินข้าวกันดีกว่าอยากกินมาเจอกันที่กินเสร็จดีกว่านะทุกคนนะ
โอเค
โอ้ตัวเองแบบนี้
ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะพี่ๆนี่
อิ่มมาก
ใช่ตอนนี้พี่แฝดเขาก็เดินไปซื้อน้ำอยู่ก็ฝากพี่ๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนแล้วก็ พี่ๆทุกท่านในการทำคลิปด้วยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขออาศัยรถพี่ๆกลับเนาะ
ใช่
เพราะว่าเราเดินขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวเราจะขออาศัยพี่ๆกลับกันเดี๋ยวเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กลับด้วยได้ไหม สวัสดีค่ะ